สวัสดีครับหจก SURIYAN FISHING นะครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับ กับสินค้าเข้าใหม่นะครับ เป็นรอก WEEBASS Big Game นะครับ ตัวนี้เบอร์ 6,500 นะครับ เป็น Big Game สีใหม่ล่าสุดนะครับ 2025 นะครับ มีซ้ายมีขวานะครับ สีเขียวมะนาว สีชมพู สีส้มนะครับ สวยมากตัวนี้ จะเป็นหน้ากว้างนะครับ เข้าใหม่สดๆร้อนๆนะครับ วันนี้ เป็นสีใหม่ล่าสุด สเปค ตามนี้เลยนะครับ 4+1 Deck 20 LB นะครับ รอบ 5.3 นะครับ น้ำหนัก 290 กรัม จุสาย 0.32 290 เมตร 0.36 230 เมตร 0.40 190 เมตรนะครับ โมเดล MOMO นะครับ ตัวนี้จะเป็น MOMO Big Game WEEBASS เบอร์ 6,500 นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สีเขียวมะนาวสวยมากครับ สีชมพูก็สวยครับ สีส้มก็สวย เบอร์ 5,500 เรายังมีอยู่นะครับ จะเป็นเบอร์เล็กกระทัดรัด นี่ก็เข้าใหม่สดๆร้อนๆ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ สวยๆ สปูลสีทองสวยมากครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ จะอัปเดตสินค้าลงเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ